สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เข้าวันที่ 3 แล้วนะครับ เราจะเดินทางจากเซี่ยงไฮ้บินไปฟูกุโอกะนะครับ เช้านี้เราก็ พลังด้วยอาหารเช้าที่โรงแรมเจียหงโฮเทล chuansha เซี่ยงไฮ้นะครับ ซึ่งค่อนข้างน่าประทับใจมากรายอาหารดีและหลากหลายนะครับ ผมพักอยู่ที่นั่น 2 วันอาหารไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เชิญดูรายอาหารได้เลยครับ รายอาหารเช้าของโรงแรม เจียหงโฮเทล chuansha ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ เสีย มีบะหมี่ไข่ ไส้กรอก โซนสลัดนะครับ แล้วก็นี่โซนติ่มซำมีก๋วยเตี๋ยวให้ด้วย มีโรงยิมให้ด้วย มี weight training ให้ด้วย ห้างดังอยู่แค่ปากซอยจริงๆครับ ห้างป่ายเหลียน chuansha ป่ายเหลียนพลาซ่า ไปที่ชั้น B1 ของห้างเพื่อที่จะซื้ออาหารกลางวัน ใส่กล่องไปกินที่สนามบินผู่ตงเมื่อบ่าย 3เราจะบินไปฟูกุโอกะ วันนี้อุณหภูมิ 17 องศานะฮะ แต่ไม่รู้สึกหนาวมากนะ เราเดินเข้ามาในห้างก็เจออาหารหลากหลายเลยนะครับ หมูผัดพริกหยวกน่าสนใจอร่อยแล้วก็ไม่แพงนะ ร้านอาหารอื่นของทอดก็ดูน่ากินมากๆเลย เครื่องเล่นเกมล้ำมากครับ simulator ร้าน Rice Heaven ก็น่ากินนะเนี่ย ฮันนีมูน dessert มาจากฮ่องกงนี่นะ China Flavor นี่อร่อย ปลาต้มผักกาด กับหมูเปรี้ยวหวานเนี่ยอร่อยอันนี้ กินอะไรดีเที่ยงนี้ โยชิโนยะ อาหารญี่ปุ่นนี่นะ อยากไปญี่ปุ่นจังเลย โอ้อลังการมาก ดากุ rice noodle ข้าวอีกรอบหนึ่ง มาชิ เชิญ เออ ร้านนี้อร่อย ร้านนี้อร่อย เดี๋ยววันหลังมากิน อร่อยมาก เจียเจียถังเปา เจียเจียถังเปาก็อร่อย ต้องซื้อละ ต้องหยุดละที่เธอ เจียเจียถังเปา ต้องกินละบะหมี่ปูขน สรุปเราก็ได้มาซื้อบะหมี่ปูขนที่ร้านเจียเจียถังเปานะครับ แล้วก็หมูผัดพริกหยวก แล้วก็เป็นข้าวกล่องนะครับ เนี่ย เราซื้อหมูผัดพริกหยวก แล้วก็มีผัดผักก็คือผัดมะเขือม่วงนะฮะ บอกเลยว่าสองอย่างที่เอาไปกินที่สนามบินตอนเที่ยงเนี่ย อร่อยมากๆ อร่อยสุดๆ ตอนเช็คเอาท์ทางโรงแรมก็ให้ตุ๊กตาพวงกุญแจของดิสนีย์นะครับ ซึ่งพอมาสืบราคาดูแล้วค่อนข้างแพงมากเลยนะ เขาให้ฟรีเลย หลังจากนั้นเราก็เดินทางด้วย Spring Airline บินจากสนามบินเซี่ยงไฮ้ผู่ตงมาที่ฟุกุโอกะ ถึงแล้วครับ ตม.ของฟุกุโอกะ ใช้เวลาบินแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง มาถึงฟุกุโอกะเนี่ย ฟ้าแจ้งเลยนะครับ อุณหภูมิอุ่นขึ้นเป็น 21 องศา ออกจะร้อนๆ นิดๆ ด้วยซ้ำ เราได้เจอกับส้วมชักโครกแบบอัตโนมัติที่ญี่ปุ่น ซึ่งต่างกันมากจากที่เซี่ยงไฮ้ เนื่องจากไม่มีสายฉีดชำระนะครับ หลังจากนั้นเรานั่งชินคันเซ็นจากฮากาตะไปโคคุระ และพักที่โรงแรมโตโยโกอิน โคคุระเอกิมินามิกุชิ ทำเลดีมากเลยนะครับ อยู่ไม่ไกลจากสถานีโคคุระ แล้วก็อยู่ใกล้กับเซเว่นอีเลฟเว่นมาก เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงเซเว่นอีเลฟเว่นแล้ว เดิมทีเราจะไปเที่ยว วันนี้ขอพักก่อน พรุ่งนี้จะไปเที่ยวโมจิโกะนะครับ